บอลสั้นครับตรงนี้ขึ้นทางฝั่งของธีราทร บุญมาทันครับ ไมดะ ธีราทรเคาะคืนครับ ของบอลแล้วเคาะออกไปให้กับธีราทรด้านซ้ายนี่แหละครับ ธีราทรมองแล้วครับเลือกเปิดมาไม่ผ่านเลยครับถูกอ่านเอาไว้ก่อนครับได้ไปบอลทุ่มครับมารีนเดลเซล่าเล่นกลับไม่ได้ครับไปไม่ได้ต้องกลับมาที่ธีราทรอีกครั้งหนึ่งครับ ทำให้ฟอร์ม drop ไปเหมือนกันครับยูกิยามาโมโตะดาวรุ่งของทีมครับ ธีราทรเปิดให้กับไมดะใช้ sprint ใช้ความเร็วแล้วครับเข้าไปในกรอบเขตโทษตัดเข้ามาตรงกลางมีโอกาสได้ซัดมาถึงอิวาตะเคาะสั้นๆกับโอกิฮาระซ้ายไปแล้วครับเปิดพื้นที่กับธีราทร ไม่ทันแล้วครับให้ของโอกิฮาระ
น้ำหนักที่โอกิฮาระให้ธีราทรอาจจะแรงไปหน่อยครับ
เนโตะครับ ธีราทร บอกเข้าช่องนี้มา ถอยไปไมดะครับเติมขึ้นมาแล้วครับธีราทรดูดบอลด้วยซ้ายซ้ายแล้วดึงตรงนี้ เหลือคืนครับ อิวตะ ขอออกไปซ้ายธีราทรหาเหลี่ยมได้คอสมีฉลับแต่ว่าได้เช็ดของไมดานะครับเบาเกินไปบ่งเช็ดลูกนี้มาแล้วเกมจะสวนมาได้ครับโดนปั๊มกันแต่ว่าปิ้นไปเข้าทางของโยเฮทาคา โอกิฮาระครับคือบอลซ้ายตรงนี้ครับธีราทรให้ไมดะฉีกหนีแล้วได้คอสมานะ
ครับ
สายของธีราทรเปิดมาในกรอบเขตโทษ โดนสกรีนเอาไว้ก่อนนะครับ วงบอลบิดออกไปซ้ายครับ ธีราทรบอลแรกดีนะครับแล้วเล่นต่อได้เลยเปิดมาตรงนี้ไม่ผ่านโชตะ บอลขึ้นซ้ายครับซ้ายตรงนี้มากอส ป้าย บอลไปซ้ายครับที่ธีราทร บุญมาทัน ไมดะสปินหนีอีกแล้วครับโอ้โหแหวกแล้วตัด บอลขึ้นซ้ายครับมารินอสที่ธีราทร บุญมาทัน ธีราทรสั้นๆกับมากอสเองเลยนะครับมากอสจูเนียร์ซ้ายสุดไปถึงธีราทร ดึงบอลแล้วให้กับไมดะเขาก็ยังสุ่มเสี่ยงอยู่นะครับ บอลมาถึงธีราทรครับซ้ายโยกเข้าขวาขอออกมา บอลเปลี่ยนมาให้กับยามาโมโตะโดนขวางโดยไดเซไมดะครับ ธีราทร ให้ไมดะ สั้นๆตรงนี้เล่นกับมากอส ธีราทร บุญมาทันลองเลือกข้ามดูครับออกไปซ้ายซ้ายให้สปีดไปก็ บอลทุ่มมากอส ธีราทร ขอคืนครับกับอยากให้เต็มพื้นที่มากขึ้นครับบอลขึ้นซ้ายตรงนี้ครับธีราทรให้เลียดมาถึงมากอสพลิกกับโอกิระแล้วซ้าย พื้นที่ว่างตรงนี้มีอยู่แล้วนะครับ มีผู้เล่นเจ็บอยู่แต่ว่าเลือกคอสมาถึงเอลแบร์ได้ซัดมีฉลับแล้วได้ยิงของเอล
จังหวะครอสของธีราทร บุญมาทันนะครับก้มหน้าเปิดมาบอลล้นมาเสาสองนะครับเอลแบร์ตัดใจยิงก่อนนะครับบอลฉลับแล้วก็มาเข้าทางเลโอเซียร่า
เอากะ คืนกลับมาให้กับธีราทรนี่แหละครับผู้สิน
ยังไม่ฟาวนะครับผู้ตัดสิน มองว่าสุดท้ายธีราทรเป็นคนทำบอลออกไปเองครับ
ไม่ได้ ธีราทร ย้อนหลังไปนิดนึงครับ บอลสั้นๆตรงกลางกับอิวาตะระ บอลไปถึงธีราทร บุญมาทันครับซ้ายตรงนี้เคาะสั้นๆให้กับโอกิฮาระครับ ธีราทรอีกครั้งหนึ่งครับ ธีราทร บุญมาทันขึ้นซ้ายสุดตรงนี้ โอกิฮาระ เคาะซ้ายออกไปให้กับธีราทร ธีราทรเอาตัวรอดได้หนี2คนเลยนะครับ ธีราทร จ่ายไปซ้ายสุดซ้ายสุดตรงนี้เรลเซล่าจับแล้ว
โอซาก้านี่ถูก ตัดหายไปจากเกมเลยนะครับ แพทริกอุซามิหรือว่าชู
กัมบะโอซาก้าให้มาก็เลยไปถึงธีราทร บุญมาทันเลยครับไม่แม่นเท่าไหร่ ไมดะเคาะเก็บบอลแถว2นะครับโดยอิวาตะ ธีราทร โอกิฮาระ เลือกคืนมาที่ธีราทรครับ มาโกสจูเนียร์ ธีราทร เข้าช่องนี้สวยเลยครับมาถึงมาโกสทางยานากิซาวะ เปิดไม่ดีเหมือนกันครับมาเข้าทางธีราทรมาแล้วครับธีราทร บุญมาทัน มีเพื่อนทำทางให้เยอะเลยแล้วก็ให้กับไดเซไมดาครับก็อยู่0-0นะครับ บอกขึ้นซ้ายครับมารินอสธีราทร ให้กับโอกิฮาระครับ สลัดตรงนี้ดูสปินของ บอลมาอยู่ที่ธีราทร บุญมาทันครับมากอสให้ช่อง พุ่งมาเองแล้วฝากซ้ายไปให้กับธีราทร ไมดะ มาถึงธีราทรครับตะวะ แพทริกบงเช็ดมา เก็บได้โดยเตโก้มาตินส์ ธีราทร มากอส คืนกลับมาให้กับธีราทร ธีราทรยังไม่ย้ำนะครับเคาะคืนกลับมา ธีราทร ให้บอลสั้นๆเก็บมาสึบาระเนี่ยจากขวาไปซ้ายครับนะครับสายสุดรออยู่แล้วครับธีราทรพลิกลูกนี้สวยให้กลับไปได้บีบเข้าหา บอลไปซ้ายครับให้กับธีราทร ยัดมาธีราทร ยกไป ทาคาโอกะ สกัดเกือบผิดเหลี่ยมเหมือนกันนะครับโอกิฮาระ บอกขึ้นซ้ายมาแล้วครับมารินอสฉกได้ครับ จะมาวัตโตออกบอลไปขวาให้กับ ชูคุระตะ โดนขวางโดยธีราทรครับเอาอยู่นะครับธีราทร ครับ ธีราทรไปแล้วครับธีราทร บุญมาทัน ซ้ายของธีราทรโยกอยู่สุดเส้นตรงนี้ได้คอสมา
เหมือนจะเป็นการเปิดออกเองของธีราทรนะครับ
ไปหน่อยยังได้อยู่ครับซ้ายออกมาแล้วครับถึงธีราทร ธีราทรได้คอสมาหน้าประตูติดยานากิซาวะครับเกมกันใหม่นะครับ บอลขึ้นซ้ายตรงนี้ครับที่ธีราทร ไม่ผ่านอีเดกุจิครับ ผู้สินให้เกมไหลต่อนะครับเป็นจังหวะได้เปรียบธีราทรฉกบอลขึ้นมาได้แม่ไปชนกันเองกับมากอส จูเนียร์มาครับ โยกแล้วตัดในธีราทรจับบอลแรกมาแล้ว พยายามที่จะยัดให้กับไมดาได้ฟาวล์ครับ
นี่ครับจังหวะแตะบอลแล้วจะเล่นต่อครับโอ้โหแล้วเข้าจังหวะนี้ที่หน้าแข้งของธีราทรเลย คาดหมายว่าจะให้กลับมาช่วย
สั้นตรงนี้ครับมาถึงโอกิฮาระ ธีราทรโยกออกมาซ้ายกับไดเซเมดะโยก บอลทุ่มครับ ธีราทร สายของธีราทรพาบอลไปตรงนี้ได้คอสมาได้มงกับโอกิฮาระครับ ธีราทรสายวางตรงนี้แล้วหลุดมาถึงมีโอกาสได้ยิงโอ
นี่ครับบอลจากธีราทร บุญมาทันนะครับครอสเข้าไปครับโยชิล่าหม่งเสยมาแล้วได้จับยิงซ้ายลูกนี้
นะครับก็คงจะทราบผลสกอร์อีกคู่หนึ่งด้วยนะครับ แม้ เรื่องของเส้นทางมันก็ยังไม่ปิดเท่าไหร่นะครับ บังบอลตรงนี้ ดูครับโดนเหนียวครับธีราทรเล่นกับซานิโตะ บอลมาถึงธีราทร บุญมาทันให้บอลยัดช่องนี้มาเลโอเซล่าครับ แพทริก ด่วนกับธีราทรโอ้โหฉกจากเท้าแพทริกเลยครับแต่ว่าจังหวะนี้ยังได้บังเอาไว้ก่อนนะครับโดยซาเนโตะ ไม่งั้นเนี่ยได้มงเลยครับแพทริก ธีราทร ไมดาให้มา ซาเนโตะครับ หาบอลออกมาซ้ายให้กับธีราทร ข้ามสวยเลยครับแล้วมากอสเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วเลือก บอลสั้นยามาโมโตะเลือกเปิดมาแล้ว1-0เลยครับโอ้คาบาโอซาก้าได้ประตูขึ้นนำจากชูคุระตะครับ
โอ้แล้วเป็นประตูแรกในเจลีกฤดูกาลนี้ของชูคุโร
นะครับฟอนตาเล่เนี่ยแชมป์ทันทีนะครับ เอาครับมาลุ้นกันต่อนะครับเร่งไปหมดแล้วครับ บอลมาเข้าทางธีราทร บุญมาทันครับ ธีราทร ดึงจังหวะแล้วเคาะออกมาให้กับโอกิฮาระ ธีราทร สายตรงนี้ถึงมากอสสุดเส้น
โอกาสเพียงไม่กี่ครั้งนะครับดูกันจังหวะนี้กันครับธีราทรโยนเข้าไปแล้วจังหวะนี้ได้โหม่งครับโอ้โหเป็นโอกิฮาระนะครับแต่ว่า
บอลกลับมาที่ธีราทร โอกิฮาระให้มาครับ บอลมาซ้ายครับถึงธีราทร ธีราทรเข้าช่องนี้มาถึงเลโอเซล่าเซล่าพยายามที่จะพลิกหนีไม่ผ่านยานากิซาวะ บอลขึ้นซ้ายมาถึงธีราทรธีราทรเข้าช่องมามาโกส ธีราทรอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่ได้ อยู่ทุกที่ในพื้นที่เกมรุกจริงๆครับแล้วโอกิฮาระเป็นธีราทรครับซ้ายตรงนี้หยอดมา มุมตรงนี้ยังไม่ผ่านนะครับเก็บแถว2บอลขึ้นกลับไปขวาที่เอลแบร์ดึงจังหวะนิดนึงแล้วมาที่ทาคาโอกะครับ ธีราทร ขายบอลเร็วเลยครับที่ซาเนโตะ มาคอสจูเนียร์ ธีราทร เปลี่ยนบอลไปขวา เอลแบร์ ดูดบอลแรกแล้วเปิดมาในกรอบเขตเอลแบร์ถึงธีราทรซ้ายตรงนี้ยังเลือกอยู่ครับ เลือกออกมาให้กับโอกิฮาระ มาเข้าทางของแพทริกอีก ซาเนโตะเล่นกับธีราทร เจโก้มาตินส์
นี้ไม่ครอสนะครับแต่ว่าเป็นยิงเองหลุดกรอบไปเยอะเลยครับ
เล่นแล้วครับธีราทรให้กับโอกิฮาระ มีถึง4คนนะครับ ธีราทร ออกบอลมาซ้ายโอกิฮาระ ให้ธีราทร ซ้ายตรงนี้ของธีราทรเลือกคืนครับมาที่โอกิฮาระ โอกิฮาระ บอลมาถึงธีราทรครับธีราทรขนานเส้นมาคืนกลับมาที่ธีราทรอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตัดลูกนี้ติดยามาโมโตะเกะเลียนเลยนะครับ ธีราทรพลิกหนีสวยมากครับ มาโกสเอลแบร์ ธีราทร บุญมาทัน จ่ายขนาดเส้นเลยครับมาโกส ยังไม่มีเสียงนกหวีดนะครับเปิดขึ้นมา ไม่ผ่านครับ ธีราทรเปิดขึ้นมาให้กับหาแล้วครับ บอลมาซ้ายครับถึงธีราทร ซ้ายของธีราทรคอสบอลตรงนี้มาลึกไปหน่อยครับ เจโก้มาตินส์ ธีราทร บอลขึ้นซ้ายครับ เร็วเกมจะสวนอีกแล้วครับ ชิคุระตะ โดนขวางโดยธีราทรครับ
จะมีการ ขยับ
ให้กับซาเนโตะ บอลมาอยู่ที่ธีราทร ซาเนโตะ
หมายเลข14ครับจุนมาโนะ ลงมาเล่นเป็นฟิลตัวลุกครับ
อีกคนหนึ่ง